ยังแก้ปัญหาไม่ได้ ศีลสมาธิจึงยังไม่พอ จึงต้องมีอีกตัวหนึ่งคือปัญญา ปัญญาเป็นกระบวนการที่เราจะต้องเอาความรู้ที่มีอยู่ทั้งทางโลกทางธรรม มาคิดหาทางแก้ปัญหา แต่พระพุทธเจ้าท่านบอกก่อนจะคิดแก้ปัญหา ต้องเริ่มทำใจให้เป็นสมาธิเสียก่อน อันนี้สำคัญนะ เวลาเรามีปัญหาเกิดขึ้นตอนที่จะคิดแก้ปัญหา ก่อนคิดแก้ปัญหา ต้องทำให้ใจให้เป็นสมาธิเสียก่อน ไม่ใช่คิดกำลังโกรธ ไม่ใช่คิดกำลังโลภ ไม่ใช่คิดกำลังหูเบา ต้องทำใจให้สงบ แล้วถึงจะเริ่มคิด การทำใจให้สงบก่อนคิดเรียกกันว่าการทำสมถกรรมฐาน พระพุทธเจ้าท่านจะสอนวิธีทำสมถกรรมฐาน มีปัญหาเกิดขึ้น อย่ารีบคิดเริ่มทำสมถกรรมฐาน ทำใจให้สงบบริสุทธิ์ซะก่อน เรียกว่าทำสมถกรรมฐาน พอใจสงบบริสุทธิ์แล้วถึงจะเริ่มคิด คิดตามวิธีคิด ปัญหาอยู่ที่ไหน เริ่มถามตัวเองว่าปัญหานี้ที่ไหน ปัญหาเงินไม่พอใช้ ปัญหาไม่ถูกกับเจ้านาย ปัญหานั้นปัญหานี้ ปัญหาอยู่ที่ไหน อะไรคือสาเหตุ วิเคราะห์สาเหตุนี้ มันเพราะอะไร กำหนดเป้าหมายนี่เราจะทำให้ได้เท่าไหร่ หาวิธีทางเลือกปฏิบัติที่ฝรั่งก็ใช้คำว่า alternative หาทางเลือก มีปัญหาเกิดขึ้นวิเคราะห์สาเหตุเสร็จ จะทำทางปฏิบัติได้ยังไงบ้าง ต้องทำทางนี้ ทำทางนี้ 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 หาทางเลือกหลายๆทาง พระท่านบอกว่าคนบางคนมีปัญหา หาทางเลือกในทางเดียว เป็นพวกหัวแคบ หัวดื้อ เป็นพวกเอกะนิยม คนที่มีปัญญาจะต้องเป็นพหุนิยม หาทางเลือกหลายๆทาง มีปัญหาเกิดขึ้น วิเคราะห์สาเหตุ กำหนดเป้าหมาย กำหนดทางเลือกหลายๆทาง เมื่อกำหนดทางเลือกแล้วลองประเมินทางเลือกนี้ ทางนี้เราทำได้จริงหรือเปล่า ทำแล้วดียังไง เสียยังไง ทางนี้ทำได้ไหม ทำได้ ทำแล้วดียังไง เสียยังไง ทางนี้ทำได้ไหม ไม่ได้ ตัดทิ้งไป ทางนี้ทำได้ไหม ทำได้ ดียังไง เสียยังไง พอประเมินเสร็จก็ตัดสินใจเลือกทางปฏิบัติ เอามันทางนี้แหละ หรือเอาทางนี้บวกทางนี้ การคิดด้วยกระบวนการเช่นนี้ ปัญหาอยู่ที่ไหน อะไรคือสาเหตุ กำหนดเป้าหมาย กำหนดทางเลือก ประเมินทางเลือก ตัดสินใจ กระบวนการคิดแบบนี้แหละ เขาเรียกกันว่าวิปัสสนากรรมฐาน เพราะฉะนั้นพระเจ้าท่านสอนให้เราใช้ปัญญาแก้ ปัญหาแก้ทุกข์ด้วยสองกรรมฐาน เริ่มต้นจากทำสมถะ ใจบริสุทธิ์ซะก่อน แล้วหลังจากนั้นทำวิปัสสนาปัญหาอยู่ที่ไหนอะไรคือสาเหตุ กำหนดเป้าหมายกำหนดทางเลือก ประเมินทางเลือกตัดสินใจ เราจะสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวของเราเอง นะครับด้วยสองกรรมฐาน ทำสมถะแล้วทำวิปัสสนา นะครับ น้องครับ ชาวพุทธที่สมบูรณ์ บทเรียนสุดท้ายสำหรับวันนี้ ชาวพุทธที่สมบูรณ์จะต้องมีคุณธรรมสองข้อ น้องจะต้องศึกษา คุณธรรมทั้งสองข้อนี้ เพื่อจะนำไปปฏิบัติถึงจะเป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์ แล้วก็จะไปพบกับความสงบสุขอันแท้จริงของชีวิต หนึ่งสามารถพัฒนาชีวิตของตัวเองได้แก้ปัญหา และพัฒนาตัวเองได้ด้วยศีลสมาธิปัญญา ตัวเราเองจะต้องสามารถแก้ปัญหาแก้ทุกข์ตัวเองได้ ด้วยรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว ทำใจให้บริสุทธิ์สงบปราศจากโลภโกรธหลง ใช้กระบวนการปัญญา ทำสมถกรรมฐาน ตามด้วยวิปัสสนาปัญหาอยู่ที่ไหนอะไรคือสาเหตุกำหนดเป้าหมายกำหนดทางเลือกประเมินทางเลือกสามารถตัดสินใจแก้ปัญหาได้ศีลสมาธิปัญญานี่แหละจะทำให้น้องสามารถพัฒนาตนเองได้แก้ปัญหาตัวเองได้ สอง จะต้องช่วยเหลือผู้อื่น สังคมชาติบ้านเมืองชุมชนชาติบ้านเมืองด้วยพรหมวิหารสี่ เมตตาแปลว่ารักสงสาร เห็นใจเห็นปัญหา มองไปได้เห็นปัญหานู่นปัญหานี่เข้าใจในตัวปัญหา ด้วยความสงสาร กรุณาลงไปช่วยเขา ให้พ้นจากทุกข์ มุทิตาทำความดีให้ ประกอบคุณงามความดีให้ อุเบกขาไม่ได้แปลว่าวางเฉยแต่แปลว่ายึดมั่นในหลักธรรมของศาสนา เป็นธรรมะที่ทำให้เราสามารถช่วยผู้อื่นได้อย่างสบายใจสะดวกใจ ยึดมั่นในกฎแห่งกรรม ไอ้นี่มาลูกหลานเราเมตตาก็แล้วกรุณาก็แล้วมุทิตาก็แล้วก็ยังช่วยมันไม่ได้อุเบกขา มันเป็นกฎแห่งกรรม มึงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ยึดมั่นในกฎของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป ยึดมั่นในกฎของปฏิจจสมุปบาทเยธัมมาหูโหตุปภวาพุทธเจ้าท่านบอกสิ่งใดก็ตามมันมีเหตุของมัน ทุกอย่างมันมีเหตุของมัน มันต้องแก้ที่เหตุ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถช่วยผู้อื่นได้ด้วยความสบายใจ โดยเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา พัฒนาตัวเองได้ช่วยผู้อื่นได้ นี่คือคุณธรรม ที่สำคัญของชาวพุทธ น้องลองแก้ปริศนาธรรมข้อนี้สิ หมายความว่ายังไง นี่แหละชาวพุทธที่สมบูรณ์ ตีมาออกเป็นรูปร่างเป็นตัวตน สี่คนหามสามคนแห่ แปลว่าอะไร
ดินน้ำลมไฟ
โลง โลงนั่น represent คนคือคน เป็นตัวแทนของคนโลงนั่นแหละคน คนจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันคือสี่คนหาม ไอ้คนแรกคือเมตตาคนที่สองคือกรุณาคนที่สามมุทิตาและคนที่สี่คืออุเบกขา คนต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และคนจะต้องพัฒนาชีวิตของตัวเองได้ นำชีวิตของตัวเองได้พัฒนาตัวเองได้ด้วย ศีล สมาธิปัญญา จึงจะเป็นคนที่สมบูรณ์ นำตัวเองได้ด้วยศีลสมาธิปัญญารู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วศีล ทำใจบริสุทธิ์จะได้ไม่ทำชั่ว สมาธิใช้ปัญญา สมถะทำใจบริสุทธิ์แล้วเริ่มคิดด้วยวิปัสสนา เราก็จะสามารถแก้ปัญหาเราได้ ถึงจะเป็นคนที่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้น ก็ต้องช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ถ้าน้องไปที่เกาหลี ไปไต้หวัน ไปญี่ปุ่น น้องไปที่วัด ชาวพุทธจะพบเครื่องหมายอันนี้ ซึ่งความหมายเดียวกัน
เมื่อเช้าเราไปเดินไปดู
เส้นโค้งๆ
ที่หน้ามหาวิทยาลัย
เหมือนหลังคาเนี่ย เป็นภาษาจีนโบราณ อ่านว่านั่ง แปลว่าคน นั่ง แปลว่าคน คนจะต้องมีสามจุด ศีลสมาธิปัญญาที่จะนำชีวิตของตัวเองได้และคนจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยสี่เสาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มันจึงจะค้ำจุนกันอยู่ ชาวพุทธไม่ว่าจะเป็นหินยานหรือมหายานคิดตรงกัน น้องครับ น้องต้องศึกษา เริ่มศึกษาธรรมะของศาสนาที่น้องเคารพนับถือ จับให้ได้ว่าพระศาสดาของเราสอนเราว่ายังไง แล้วเอามาประพฤติปฏิบัติ เป็นที่น่าเสียดายที่คนไทยเราชาวพุทธก็ไม่ค่อยจะศึกษา จนกระทั่งแม้แต่คำสวดของพระ อะไรเราก็ยังไม่เข้าใจ เคยทำบุญหรือเปล่า พอทำบุญเสร็จอะไรเสร็จ ถวายของเสร็จถวายเงินถวายอะไรให้พระท่านเสร็จแล้วท่านให้พรว่ายังไง ตอนที่เรากรวดน้ำ ยะถาวริวหาปุระปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สาธุ
ท่านว่าอะไร ฟังมากี่จบแล้ว ฟังกันมามากมายไม่รู้ ผมแปลให้ฝรั่งฟัง ฝรั่งตกอกเลย ไม่เคยได้ยินใครให้พรเพราะเท่าพระไทยเลย ยะถา แปลว่าเปรียบเทียบ compare เวลาท่านจะเปรียบเทียบอะไรท่านจะขึ้นด้วยยะถาหรือลงยะถา ยะถาขอเปรียบเทียบว่า ยะถาวารีอะไร
น้ำ
อ้าวทำไมแปลได้
น้ำ
ยะถาวารีขอเปรียบเทียบวารียะถาวารีวหาปุระปุเรนปุระปุเรนติแปลว่าบริบูรณ์แปลว่าเต็ม อันว่าน้ำที่เต็มฝั่งมหาสมุทร สาคร ยังความเอิบอิ่มให้กับสิงสาราสัตว์พืชพันธุ์ธัญญาหารรอบๆฉันใด น้องลองนึกถึงน้ำที่เต็มฝั่งมหาสมุทรมันทำให้รอบๆฝั่งในเอิบอิ่มไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารสัตว์ ฉันใด บุญที่ท่านทำวันนี้ จะยังความเอิบอิ่มให้กับญาติผู้ล่วงลับของท่านไปแล้วฉันนั้น น้ำที่เต็มฝั่งมหาสมุทรทำให้ พืชพันธุ์ธัญญาหารรอบๆเอิบอิ่มอย่างไรบุญที่เราทำวันนี้จะทำให้ญาติของเราเอิบอิ่มเช่นเดียวกัน แอนนาสเวิร์ดพูดใหม่จริงๆก็แปลว่า บุญที่เราทำวันนี้จะทำให้ญาติของเราเนี่ยเอิบอิ่ม เหมือนน้ำที่เต็ม ห้วงมหานพ บุญที่เราทำในวันนี้ จะมีประกายโชติช่วง มณิโชติรโสยถา มณิอะไร
ไม่มี แก้วแหวนเงินทอง
มณี แก้วมณี บุญที่เราวันนี้เป็นประกายโชติช่วงเหมือนแก้วเหมือนมณี เห็นไหม นี่ที่ท่าน ชวนมา ยะถาวริวหาปุระปุเรติสาครังเอวะเมวะอิโตนินังเปตานะอุปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา บุญที่เราทำวันนี้ เป็นมีประกาย สดใสสว่างเหมือนจันโทปนรโสยะถาจันโทนะ
อาจารย์
เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ บุญที่ทำวันนี้เป็น นวลกระจ่างเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญมณิโชติรโสยถาบุญที่เราทำวันนี้เป็นประกายโชติช่วงเหมือนดวงแก้วดวงมณี เพราะไหม เพราะเหลือเกินนะ
อยู่วัดธรรมกาย
พอท่านว่าจบก็บอกสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย ท่านว่าอะไร สีเลนะสุขติงยันติการประพฤติปฏิบัติตามศีลนี่แหละจะสร้างความสุขให้ สีเลนะโภคสัมปทาโภคทรัพย์คือโภคทรัพย์ การประพฤติปฏิบัติตามศีลจะสร้างโภคทรัพย์ ตัสมาสีลังวิโสทะเยตัสมาแปลว่าปฏิบัติต่อเนื่องไป persistency ปฏิบัติต่อเนื่องไปเรื่อยๆนี่แหละจะสร้างความสุขที่แท้จริงให้เกิดขึ้น แล้วเราก็บอกว่าสาธุ ดีแล้ว
ทำไมไม่ เทศภาษาไทย
น้องต้องศึกษา ธรรมะศาสนาของเรา เอามาปฏิบัติ ชีวิตเราก็จะพบกับความสุขอันแท้จริง ในฐานะผมเป็นผู้อาวุโสวันนี้ ก่อนจะจากไปผมขออนุญาต อำนวยอวยพรท่านทั้งหลาย ขอกราบรัตนาคุณพระรัตนตรัย จงช่วยคุ้มครอง ปกป้อง ดูแล และบันดาลให้น้องๆทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอกราบพระพุทธ พุทธบูชา มหาเตชวันโต ขอให้พระพุทธช่วยสร้างเตชะ เตชะก็คือเดช แปลว่าพลัง ขอให้พระพุทธช่วยสร้างพลัง พลังกาย พลังใจของน้องให้เข้มแข็ง ธรรมบูชา มหาปัญญวันโต ขอให้พระธรรมช่วยเสริม ให้น้องทุกคนมีปัญญา ปัญญาวันโต มีปัญญา ขอกราบพระสงฆ์บูชาพระสงฆ์ สังฆบูชา มหาโภควโห ขอให้พระสงฆ์ ช่วยเสริม ให้น้องทุกคนมีโภคทรัพย์ มีทรัพย์ คนเรานั้นถ้าหากว่ามีพลัง มีปัญญา แล้วก็มีทรัพย์ จะเป็นฐานอันสำคัญที่จะสามารถ พัฒนาชีวิตของน้องได้ ขอทุกท่านจงถึงพร้อม ด้วยพรของ พระรัตนตรัย ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ครับในนามผู้เข้าร่วมอบรมแล้วก็ศูนย์ส่งเสริมขอบคุณอาจารย์ที่มาให้ความรู้ในเช้านี้ครับขอบคุณครับผม